โอเคนะคะ ตอนนี้อยู่ในโหมดของภาพคนนะ กล้องหน้าก็จะมี bokeh นะคะ เราเปิด bokeh ห้าจุดหก ไว้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองปิด อ่ะ ดูปิด อันนี้นะคะ ปิดแล้วนะคะ ข้างหลังมันก็จะไม่เบลอ อ่ะ เปิดอีกรอบหนึ่ง ข้างหลังมันก็จะเบลอนะคะ แต่ว่าเราว่ารูปคนก็ยังชัดนะ มันไม่ได้แบบเบลอจนผมเผิมอะไรหายไปขนาดนั้นนะคะ ถือว่าโอเค แล้วก็มาตรงภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายก็โอเค คือเราอะปิดพวกแบบ smooth พวกแบบ หน้าที่แบบว่าทำให้เบลอสุดแล้วปิดหมดเลยนะคะ ก็ใช้หน้าปกติ นี่ นี่นะคะ คือความรู้สึกว่าภาพคนนะคะ ตรงภาพคนมันจะมีความ bright มากกว่าภาพถ่ายนะคะ แล้ววิดีโอก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบวิดีโอสั้นเนาะ ก็เราก็เลือกได้หมวดหมู่นู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ย ซึ่งปาล์มอะไม่ค่อยได้ใช้หรอกค่ะ เพราะว่า เราใช้แต่งานวิดีโอกล้องหน้า อ่ะ เดี๋ยวกลับมาดูตรงภาพคนใหม่ เนี่ย ก็จะมีแบบฟิลเตอร์ให้เยอะมากนะคะ เยอะมากๆเลย แต่ก็ไม่ค่อยได้เล่น คือไม่ได้เล่นเลยดีกว่า เพราะว่าเน้นเป็น คือกล้องเขาสวยอยู่แล้ว แต่มันจะมีความอมชมพูนะ สำหรับกล้องตัว vivo V ยี่สิบห้า ห้าจี ตัวนี้ มันจะติดความชมพูสว่าง แต่ก็ยังเป็น skin tone เป็นผิวที่โอเคมากๆ สวยมากๆเลย คือแบบ แต่ก็ยังดูเป็นความจริงอยู่อะ เออ นะคะ เพราะว่าปาล์มปิดทุก
ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราปามจะมาเอ่อวิดีโอกล้องหน้าให้ดูกันเนาะสำหรับ vivo ยี่สิบห้า ห้าจี ที่สอยมานะ
เสียงจากนี้จะ delay นิดนึงนะคะ
ที่สอยมานะ
เนื่องจากว่าปาล์มเนี่ยอัดด้วยกล้องหน้า แล้วก็บันทึกภาพหน้าจอมันก็เลยทำให้ delay ขอโทษด้วยนะคะ
นะคะ ก็ว่ามันแบบโฟกัสดีไหม คือปามซื้อตัวนี้นะคะ มาแทน เอส สิบ ที่ปามใช้มา สาม ปี มันขึ้นสวรรค์ไปแล้ว <laughs> สำหรับตัว เอส สิบ ตัวนั้นคือ autofocus กล้องหน้าคือดีมากๆ โฟกัสโคตรไว อันนี้ เอ่อ vivo V ยี่สิบห้า ห้าจี ก็มี autofocus แต่ว่าก็ช้า แล้วก็วืด แต่ก็ดีกว่าแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ที่ราคาพอๆกัน แต่ไม่มี autofocus กล้องหน้า เพราะปาล์มใช้ในการถ่ายวิดีโอ ถ่าย YouTube คอนเทนต์ใช้กล้องหน้าซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวจะให้ลองดูนะ มันไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะ <laughs> อะ อันนี้ก็เห็นไหมโฟกัส ข้างหลังก็จะเบลอ แต่ก็ไม่ได้เบลอแบบสุดอะไรเงี้ย เมื่อกี้ย่าดมไปแล้วเนาะ ก็มาต่อที่ลิปสติก ซึ่งเป็นงานที่มันต้องใช้อยู่ตลอดเวลาเนาะ ลิปสติกก็ถือว่า ดี โอเค พอประมาณ เนาะ ประมาณนี้นะคะ คือถ้ามันไม่โฟกัสหน้าเราใช่ป่ะ หลังจากที่เราเอาวัตถุออกแล้วใช่ป่ะ ก็ให้เหมือนแบบขยับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็น เอส สิบ นะ ไม่จำเป็นต้องขยับอะไรเลย มันก็โฟกัสแล้วเห็นปะ อันนี้มันคือแบบ มันอาจจะวืดหน่อย หรือว่าช้าหน่อย แต่ก็ถือว่าโอเคสำหรับปาล์มที่มีตังตอนนั้น หมื่นห้าพัน ประมาณนี้ แล้วก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็รู้สึกว่าผิวก็ไม่ได้ดูแบบ เขาเรียกว่าไงดีอะ ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูหลอกตา เพราะปาล์มปิดหมด แต่ว่ามันจะมีความอมชมพู แต่สุดท้ายอะ มันก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ของแต่ละคนนะ เออ เนี่ย autofocus มันจะเป็นแบบ ถ้าเป็น เอส สิบ นะ ป่านนี้คือจับแบบบืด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  เห็นปะเมื่อกี้มัน มัน มัน เขาเรียกว่าไง มัน มันแบบภาพมันเข้มขึ้นอะ มันมืด เออ ประมาณนั้นอะ แล้วมันไปยืนลองที่บานาน่าหลายรอบมา เนี่ย เห็นปะโฟกัส แต่ถ้าเอาออกแล้วยังไม่โฟกัสหน้าเรา ให้ขยับนิดนึง โอเค ช้า ค่อนข้างช้า แต่ก็มันทำงานได้นะคะ เดี๋ยวมาดูโฟกัสกล้องหลังกันบ้างเนาะ จะเป็นยังไงบ้าง จะเร็วหรือเปล่า วึบ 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 กล้องหลังถือว่าโอเคนะ ถ้าใครแบบชอบใช้กล้องหลังก็ใช้ได้นะ ปารู้สึกว่ามันไวกว่ากล้องหน้าเยอะ แต่ปามันไม่ ไม่ถนัดกล้องหลังนะคะ แล้วก็วืดบ้าง เนี่ยเห็นปะมีความวืดๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็ประมาณ เฮ้ย แต่ปารู้สึกว่า เออ กล้อง กล้องหลังคือดีเลยเนี่ย จับไวมากเลย แล้วก็ เออ ไม่หลุดนะ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ หลุด อ่ะ ใช้เวลาถ้าเกิดไวเนาะ หรือว่ามันต้องอยู่ในระยะที่ประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าเอามาใกล้มากๆ ก็ยังโฟกัสได้อยู่ แต่อาจจะช้านะ ปามว่า ถ้าเอามาใกล้มากๆ โอเค ได้อยู่ เห็นว่ามันมีความมืดนะคะ เมื่อกี้มันมืด อ่ะ มันมืด แล้วมันก็มาสว่าง พอมี product เข้ามาใกล้ๆนะคะ โดยรวมปามถือว่า เออ กล้องหลังโอเค ถ้าใครแบบ เออ ใช้กล้องหลังเป็นการขายคอนเทนต์นะเนาะ ทีนี้เรามาดูภาพถ่ายบ้างนะคะ ก็จะเป็นยังไงบ้าง ภาพถ่ายเนาะ อ่ะ ภาพถ่าย อ่ะ ให้ดูภาพที่ถ่าย มันจะประมวล เอ ไอ ก็ประมาณนี้ ข้างหลังก็เบลอหน่อยๆนะคะ ถือว่าโอเคสำหรับตัวปาปาไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าแบบถ่าย อย่างปาเป็นสายบิวตี้อย่างเงี้ย ยกขึ้นมาถ่ายรูป ก็ถือว่าภาพคมชัดดีนะคะ ตอนถ่ายเนาะ อ่ะ เรามาดูรูป มันประมวล เอ ไอ ก็ถือว่าโอเค ข้างหลังก็มีความเบลอดี แล้วก็ช่วงตรงเล็บอะค่ะ มันก็ไม่ได้แบบหายไปเนาะ สำหรับกล้องหลังอะ ปามว่า vivo วี ยี่สิบห้า จี นี่ ดีเลยนะคะ แล้วก็โฟกัสไวนะคะ คือแบบถ่ายได้ดี ถ่ายได้สวยเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับกล้องหลังนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดลองซูมดูก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ อันนี้เราซูมคูณสองเนาะ ปึ๊บ แล้วก็มาถ่ายภาพ เอ้ย มาดูภาพ ก็เป็นประมาณนี้ ถ้ามาซูม มันก็ คือเราไม่มีด้านความรู้องค์ประกอบน้อยเน้ยอะไรไม่รู้ ให้เรา ให้คนที่เข้ามาดูดูเอง เพราะว่าเราเป็นสายแบบ บิวตี้ สายคอนเทนต์ แบบเครื่องสำอางนะคะ อันนี้มารีวิวกล้องเพราะว่าเผื่อมีคนสนใจ แบบแล้วมันก็ในงบราคาแบบ สองหมื่นห้า อย่างเงี้ย อันนี้คือซูมสองเท่าเนาะ คูณสองเนาะ ก็จากที่เรานั่งอ่ะ ก็ไม่ได้ไกลมากนะ แล้วก็ดูภาพก็พอได้ประมาณนึง ไม่ได้แบบเออเวอร์วังอลังการนะคะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ สำหรับภาพถ่าย แต่จะบอกว่าถ้าซูมวิดีโอนะแตกกระจุยเลยนะจู